โรงเรียน Assumption Sriracha บริหารงานโดยพระดาดร.พิสูจน์วาปีโส ท่านมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาสุนทรียภาพของนักเรียน เต็มตามศักยภาพ ตามยุทธศาสตร์ที่ 6 ของโรงเรียน โดยได้จัดหาผู้ฝึกสอนมืออาชีพที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ มีชื่อเสียง และผลงานเป็นที่ยอมรับในวงการ มาถ่ายทอดความรู้และทักษะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ และมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านดนตรี และด้านกีฬา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาปรับปรุงและสร้างสนามกีฬาประเภทต่างๆ ให้ทันสมัยได้มาตรฐาน เพื่อพร้อมสำหรับการใช้งานและการฝึกซ้อมและการแข่งขันต่างๆ โดยมีงานศูนย์ดนตรี งานกิจกรรมพิเศษกีฬา และงานนักกีฬาโครงการพิเศษ ฝ่ายกิจกรรมเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบดำเนินการ ดังนี้ 1. งานศูนย์ดนตรีได้จัดการเรียนการสอนโดยแยกผู้เรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน 5 คนตามประเภทดนตรีดังนี้ เปียโน ไวโอลิน เชลโล ขับร้อง กลองชุด กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์เบส กีตาร์คลาสสิก อูคูเลเล่ ดนตรีไทย นาฏศิลป์ และวงโยธวาทิต ซึ่งการจัดคอร์สการเรียนการสอนมีดังนี้ 1. คอร์สในเวลา จัดให้อยู่ในคาบเรียนวิชาดนตรี ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 2. คาบเรียนเสริม ทำการฝึกซ้อมนักดนตรีของโรงเรียนได้แก่ วงโยธวาทิต วงออเคสตรา วงขับร้องประสานเสียง วงดนตรีไทย และวงสตริง 3. คอร์สนอกเวลา เปิดรับสมัครนักเรียนหรือบุคคลภายนอกที่สนใจเรียนเพิ่มเติม 2. งานกิจกรรมพิเศษกีฬา ได้จัดการเรียนการสอน โดยผู้เรียนสามารถเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ มีทั้งหมด 12 ประเภท ได้แก่ เทนนิส เทควันโด แบดมินตัน ฟุตบอล ปีนหน้าผา ว่ายน้ำ มวยไทย หมากรุกไทยและสากล เทเบิลเทนนิส บาสเกตบอล แดนซ์ สแต็ก ซึ่งการจัดคอร์สการเรียนการสอนมีดังนี้ 1. คอร์สในเวลา จัดให้อยู่ในคาบเรียนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 2. คาบเรียนเสริม ทำการฝึกซ้อมนักกีฬาของโรงเรียน 3. คอร์สนอกเวลา เปิดรับสมัครนักเรียนหรือบุคคลภายนอกที่สนใจเรียนเพิ่มเติม 3. งานนักกีฬาโครงการพิเศษ เปิดรับสมัครนักกีฬาประเภทฟุตบอล และตะกร้อ รุ่นอายุ 13-18 ปี โดยเฟ้นหานักกีฬาที่มีศักยภาพที่โดดเด่นจากทั่วประเทศ มีผู้ฝึกสอนเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักกีฬาโครงการพิเศษ ทำการฝึกซ้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัดถึงระดับนานาชาติ ด้วยผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 6 ของโรงเรียน ส่งเสริมพัฒนาสุนทรียภาพของผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ และมุ่งสู่ความเป็นเลิศทำให้ช่วงที่ผ่านมามีนักดนตรีและนักกีฬาของโรงเรียน ได้รับรางวัลจากการแข่งขันภายนอกมากมาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ อาทิเช่น ด้านดนตรี 1. วงอะไรดังกว่าระเบิด เข้ารอบภาคตะวันออกรายการ The Power Band 2022 Season 2 Class A จัดโดย King Power 2. วงฟรีแมน ชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี มือกีตาร์ยอดเยี่ยม นักร้องยอดเยี่ยม รายการพัทยา Music Contest 2023 ด้านกีฬา 1. ชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อเยาวชน บัวใหญ่เกม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ปตท ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2 ปีติดต่อกัน นอกจากนี้ยังส่งผลให้การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ 100% จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียน Assumption Sriracha ได้ส่งเสริมพัฒนาสุนทรียภาพของผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ โดยมีศิษย์เก่าที่จบออกไปสร้างชื่อเสียงทางด้านดนตรี และด้านกีฬาให้กับสังคมและประเทศชาติมากมาย อาทิเช่น ด้านดนตรี 1. ครูแดง หัวหน้าวงชาตรี นราธิป กาญจนวัฒน์ ACS 2710 อสช 5769 2. คุณปั่น ไพบูลย์เกียรติ เขียวแก้ว ACS 2407 อสช 3493 3. จอห์นนูโว นรศักดิ์ รัตนเวโรจน์ ACS 4023 อสช 12520 4. B พีรพัฒน์ เถนว่อง ACS 4326 5. เบน ชลาทิศ ตันติวุฒิ ACS 5336 อสช 18201 6. การเดอะพาคินสัน นิพัฒน์ กำจรปรีชา ACS 6043 อสช 26320 7. โอม แลปเปอร์ สรัน มณีโชติ ACS 7659 อสช 38634 ด้านกีฬา 1. กีฬาตะกร้อ พันจ่าเอก จิรศักดิ์ ผักบัวเงิน ACS 245 ทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน 2. กีฬาตะกร้อ จ่าสิบเอกยศวัฒน์อุทัยจรูญศรี ACS 5942 ทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน 3. กีฬาตะกร้อ นายอัสดิน วงโยธา ACS 5942 ทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน 4. กีฬาฟุตบอล นายสินทวีชัย หทัยรัตนกุล ACS 5336 อดีตทีมชาติไทย 5. กีฬาฟุตบอล นายสุรี สุขะ ACS 5336 อดีตทีมชาติไทย 6. กีฬาฟุตบอล นายพนุพงศ์พลซา ACS 6449 อดีตทีมชาติไทย